อยากบอกมึงอยู่ทำมันบ้านใหญ่นี่นะ
ได้ไปที่ได้ได้ไปที่กี่
โอ้ย มึงบ้าทำไม
กูอยากบอกมึงอยู่
อธิว่า มึงมาเห็นหนังนี่จะมา
เดี๋ยวเดี๋ยวใครพูดเขาแบบ
ไอ้ที่มึงมานี่มึงมาหาไผ่
กูมาหามึงบ่
โอ้ยมึงก็มาดอกคำว่าลำบากหลายโทรมากูจะห่อไปรับ โอเคปะ
นี่
โอ้ยลำบากลำบนให้
เขาเขารู้จักกันเบิดเด้ว่าไงอะไรก็ว่าอยู่บ่เกี่ยวแหกของ
น้ำมันมึงไปเติมใส่มา
เติมปั๊ม
มาบัดนี้
อีแล้วลูกลูกแล้วลูกอีหยังอะไรถุงไอ้ถุงอีหยังอีหยังครับ
ไก่แหม
แกแล้ว
เท่าไหร่ยี่สิบบาทไป
ได้ได้ได้
อีหยัง
ยี่สิบบาท
ว้าก็หาบ่
เดี๋ยว
เนี่ย
กูพอใจกูไอ้ซื่อๆก็ได้
เดี๋ยว
กูบ่ให้
เนี่ย
เรื่องวัว แต่ว่าลือนี่มึงพายาแต่แตกอีอย่างเดียวละละ
กูบ่มีเงิน
กูว่าปลดออกซะไป
เด้กระเป๋ากระเป๋ารถไอ้อาม
ไอ้อันมึงเนี่ยไอ้
ฮะ
โอ้ยกระเป๋าเงินอย่าสว่าทองเงิน
กระเป๋ารถอะ
เหมือนเดี๋ยวเหมือนเหมือนเดี๋ยวว่ากันเลยคือ
อย่าสว่าว่า
อ๋อเอาเขาก็ไปแค่ไหนมึงกับว่า
อี โอ้
เว้ย
ไอ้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 เอาสิอันทงปุ๋ยเจ้าคือห้องแย่ๆ
ห้องแยกๆกันแล้ว
มันของจริงวะนี่
เอาวะ
ยี่สิบบาทไป
ฮะ ยี่สิบบาทจะไหนมึงจะวาง
เดี๋ยวจน
เอาไม่กินน้ำกัน
เอามึงก็
มากินน้ำกัน
อ่ะ
จะ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทไป
สมอง
บอกินน้ำกัน
สมองอีเจ้า
ปลาไปเงี้ยบักดีปะ
อุ้ย
เพราะว่ากินนี่บ่แม่นบ่แม่น
มึงยังเงียบบักเด็ดมึงยัง
บอยเจ้าเสียวไปใส่เจ้าเสียวไปใส่
ว่า โอ้เชื่อไปกินกันบ้านนี่อันซุมมื้อนั้นนี่จักแม่มันแตกไปทางไหนเหมือนบ่
อ้าว
ขี่รถกระบะ
บ่ได้อันบ่อันพวกพวกนั้น
ขนาด ขี่รถกระบะขนาดค่าเป็นล้าน
บอยเจ้าเสียวไปกินกันใส่
ฮะ
ลักไก่ตัวละยี่สิบบาท
ที่ไปกิน ฮะบ่ว่าบ้าที่ว่ามึงจังกล้าเว้าเด้ว่ากูรักใจ
โอ้
มึงเลยว่ากูชี้พี่กับดีนะ
ได้ไป
เออ
อย่าอย่ามึงเสียภาพคนกูมันเลยเพื่อที่กูเหี้ยกูเสีย
อุ้ย กูอยากบอก
มึงจะบอกคำเดียวกูนะ
แมน
มันบักลุงมึงเกาดิน
บักลูกเฮ้ยเก่านี่ละ
มึงเบิ่งมึงเบิ่งโลโก้
มันเป็นลุงผู้เขาอีหล่ะว่าว่าว่าได้ว่าผู้ใดว่าจอดรถอยู่
มึงมาสร้างมหากาว่าแท้
รถเราอีดีหน่อย
ขี่รถกระบะราคาเป็นล้าน
ลักใจเว้ยนี่
ลักไก่
เยันกูเสียยี่ห้อปั๊ด
มันมีรถอยู่นะ
มึงจะบอกเลยนะมึง
ลักไก่ตัวละยี่สิบบาท
มึงอื่นมึงไปพอกันบอกมึงย่ำมือเจ้ามึงอย่าบอกคำเดียว
แสดงว่า บ่เป็นลุงธรรมดาอีตัวแต่ว่าลุงสมชื่อ
เขาไม่เตือนเนี่ยเอินเสียมันมีแต่มึงดีนะที่ว่าว่ากูรักกี้นี่กูเชื่อรถมึงว่ากันละจักแสน
เหี้ย
แล้ว
มัน
อะไร
กูจะมารักไก่นี่นะมึงเห็นกูเสียภาพผลมัดเลยลมมัดเลย
ราคาเป็นล้าน ราคาเป็นล้านเนาะ
ทำมันมือถือมึงกดลมมาเลยดิ
ลักไก่
บ่แม่นสรุปนี่ผู้เจ้าจะใกล้กินไสนี่
มาตัวละยี่สิบบาท
มึงอย่าไปเอาไปเลยจะมันมึง
เนี่ย
นั่น
จะไปกินไหนเฮียบักนิดปะ
บักนี้บ่ได้อุ้ย
เออเฮียบักนิดปะ
บ่
เนี่ย
เนี่ยแต่ว่าคิดว่ากันราคาเป็นล้านลักไก่ตัวละยี่สิบบาทมาขายนี่
เอ้า อืมวะ
บ่ได้กับเขาทุย
บ่บ่บ่ได้แลกดอกกับเราเขากูซื้อเองก็ได้เงินกูก็
แสดงว่า
ซื้อก็ไม่ได้เยอะซื้อบัดนี้
พอเด่น
บักลีดลูกว่าหิแก่นนี่แม่นบ่มัน
เนี่ย
แม่น
สิพากันเอาไปกินนี่แม่นบ่
แม่น
นั่น
อืม
คือเนี่ยเขาไม่กินหรอกขาว
หากินมึงบ่ได้กินดอก
อืมน้ำไปแล้วบัด
นั่นไปแล้ว.